กลับเข้าสู่รายการคลินิกไทยจีนนะครับวันนี้เราจะอยู่เรื่องโสมตลอดทั้งรายการเลยนะครับเมื่อตอนต้นรายการเราได้พูดถึงที่มาที่ไปและประเภทของโสม วันนี้มีคำถามมากมายเลยทีเดียวผมขอถามคุณหมอปิงต่อนะครับว่าเคยได้ยินคำว่าโสมพันปี โสมพันปีเนี่ยหมายถึงว่ามันปลูกมาเป็นพันปีตำนานมันพันปีหรือต้นโสมต้มต้นหนึ่งเนี่ยมันไม่ตายซะเลยมันอยู่ได้มาพันปีตกลงมันอะไรกันแน่ครับ
เออสองพันปี เข้าใจว่าคงจะเป็น อายุ
ครับ
นะครับ
อายุ
อายุต้นนั้นนะอยู่ถึงพันปี
โอ้โหอยู่ยงคงกระพันเลยนะแสดงว่าขอให้ท่านมีอายุยืนหมื่นหมื่นปีนี่มันเป็นไปได้
ครับ
<laughs> ถ้ากินโสม
ครับครับเอ่อ พันปีมีจริงไหมแต่ไม่ยังไม่เคยมีคนยังไม่มีใครยืนยัน
ครับ
นะฮะแต่มีมี ในประวัติศาสตร์ นะฮะที่มีบันทึก
ครับ
นะครับ มีสามร้อยกว่าปีมี
ครับ
นะครับ
แต่ไม่ว่าจะกี่สิบกี่ร้อยปีอายุมันกำลังจะบอกอะไรเราครับว่าถ้ามันอายุมากขึ้นมันจะ เหมือนกับขิงแก่
ครับ
ขิงแก่หรืออะไรที่มัน
แกเวลาแก่ แก่
ทรง
แก่หน่อยนึงมันก็จะเผ็ดมากกว่า
เออมันทรงคุณค่าอย่างไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ถูกไหม ทรงคุณค่ากว่า ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าอยู่เจริญเติบโตอยู่ในที่อยู่ในดิน
ครับ
ตั้งเป็นร้อยสองร้อยปี นะย่อมจะดูดซึมอาหารได้เยอะกว่า
อ๋อ
ผลิตอาหารได้เยอะกว่าถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ที่นี้ปัญหามาอยู่ตรงนี้ นะฮะ ออ พอพูดถึงเรื่องสมร้อยปีสองพันปีนะฮะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะฮะจริงๆแล้ว ในประเทศจีนเอง นะครับ สมนั้น ถูกขุดหมดตั้งแต่ ราชวงศ์หมิง
ถูกขุดหมด
ตั้งแต่
หมายถึงว่ามันไม่เหลือแล้ว
ราชวงศ์หมิงก็มาแล้ว
ก็มันหมดไปแล้วคือคนเอามาใช้หมดแล้ว
หมดไปแล้ว โทษช้ามาแล้ว
ทีนี้ก็เหลือแต่การปลูกเพื่อปลูกปลูกจริงๆจังๆนะฮะ
การปลูกเนี่ยปลูกนานแล้วปลูกตั้งแต่คือเป็นยาตัวแรก
ครับ
ของประเทศจีน ที่ใช้ ที่มีการ ปลูกขึ้นมา
ครับ
นะครับ ปลูกเป็นพันปี
ครับ
นะฮะที่ปลูกเนี่ยเป็นพันปีแล้ว
อืม
นะครับแต่ตัวที่ขุดจากธรรมชาติเนี่ย นะครับ สมที่ขุดจากธรรมชาติอย่าว่าแต่เป็นพันปีเลย นะฮะอย่าเป็นร้อยปีเลยทุกวันนี้เป็นสิบปีก็ไม่มีหายากแล้ว
ครับ
นะครับ
รู้สึกว่าหกเจ็ดปีก็เอามาใช้ได้แล้ว
ทุกวันนี้ ครับ ทุกวันนี้ยังมีไหม นานๆเจอสักต้นหนึ่ง
ครับ
ต้นบริเวณไหน
ครับ
แถวไซบีเรีย
อ๋อใครมันจะไปแล้วตรงนู้น <laughs> เออเนาะ
แถวไซบีเรียมีฮะมีคนเข้าไป
ครับ
นะฮะเข้าไปขุดสมเลยเฉพาะ
ครับ
นะฮะ หาสักปีสองปีสามปีถ้าขุดได้ต้นหนึ่งก็ก็รวยเลย
ครับ
นะครับ นะฮะเพราะฉะนั้น ถามว่าตอนนี้ยังมีไหมก็นานๆออกมาต้นหนึ่งนะฮะถ้าออกมาปุ๊บ นะฮะต้องเสียภาษี
อ๋อครับผม
รัฐบาลเขาก็จะตีตา
ครับ
แล้วก็มีหมายเลขให้
ครับ
นะฮะอันนั้นเขาจะมีหมายเลขเป็นประมวล
มันก็เลยเริ่มกลายเป็น เอ่อพืชหายากเข้าไปทุกทีราคาก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆ
แพงมากๆถ้าตัวนั้นจะแพงมากๆเพราะฉะนั้นผมผมเป็นคนที่
ครับ
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบใช้ของแพงเท่าไหร่ผมมักจะบอกคนไข้ว่า
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกินเลย
ไม่ต้องกินก็ได้
<laughs> ก็มีเยอะแยะ ของปลูกก็มีเยอะแยะทำไมต้องกิน
อ้าว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอ่อเราไปตามท้องตลาดอย่างเงี้ยนะครับขณะนี้โสมราคาท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ขายยังไงด้วยขีดละหรือกิโลหรือกรัมละครับผม
เยอะเลยราคาจะมี ค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ
เยอะมากนะฮะ มีตั้งแต่ ตำเราใช้คำว่าตำลึง นะฮะ
ครับ
ตำลึงหนึ่งนี่ สามสิบเจ็ดจุดห้า กรัม
ครับ
นะครับถ้าสองคนเนี่ยตำลึงหนึ่งมีตั้งแต่พันสองพันบาทเป็นจนถึงเป็นหมื่นก็มี
ก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพ
คุณภาพ
ครับ
นะครับคือทุกวันนี้เนี่ย สม ร้อยเกือบผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับเป็นสมปลูก เป็นสมปลูกเพียงแต่ว่าการปลูกจะต่างกัน
ครับ
นะครับการปลูกจะต่างกันการปลูกเนี่ย คือโบราณนี่จำกัดไว้หกปี
ถึงจะเริ่มเอามาใช้
ถึงจะเอามาใช้ได้เพราะฉะนั้นสมทุกทุกทุกตัวในออกสู่ตลาดจะต้องเป็นหกปี
ครับ ครับ
นะครับนั่นคือหก นั่นคือ ที่ตำที่ ห้องยาเราใช้กัน
ครับ
นะถ้าไม่ถึงหกปีเราจะเราจะไม่ใช้
อืม
นะครับ ถ้าเป็นของสมอเมริกาจะห้าปี เพราะฉะนั้นสมอเมริกาจะถูกกว่าหน่อย
ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
ในหกปีเนี่ย จะอยู่ในโรงเพาะชำ สองปี
ครับ
แล้วก็ย้ายขึ้นมาปลูกบนเขา
ต้องบนเขาด้วย
สี่ปีต้องบนเขา
โอ้ยเรื่องมากจริงสมนี่
นะฮะ
<laughs> ที่นาที่ไร่ปลูกไม่ได้ไง
ปลูกบนเขา ถ้าหากว่าทำตามอย่างนี้
<laughs> ครับ
นะฮะจะเป็นสมที่มีคุณภาพ
ครับ
นะฮะราคาจะแพง
อา
นะฮะเพราะว่า
ครับ
อยู่บนเขาก็ก็คือตามมีตามเกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเเกิดบ้างไม่กลับเกิดบ้าง
ครับ
นะครับ ก็ค่อนข้างจะแรง
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นก็ไม่ค่อยสวย
ครับ
ต้นก็จะไม่ค่อยสวยแล้วก็ เม็ดก็จะเล็ก
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเพราะว่าผลผลิตมันจะน้อย
ครับ
ก็ราคาก็เลยแพง
ก็ราคาก็เลยแพงแต่มันเป็นพวกอินทรีย์ไงมันไม่มีสารเคมีไงแต่แต่ว่าเขามีการปลูกแบบ
ครับ ใช่
เป็นแปลงกันพิเศษกันเลยไหมครับ
มี อีกแบบหนึ่งก็คือปลูกสองเออมันลองเพาะชำสองปีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ทีนี้แทนที่อยู่บนขาวนะ
อือฮึ
อยู่บนขาวเหมือนกัน
ครับ
แต่ลายลายขาวหน่อยเอาแค่ใต้เตี้ยๆหน่อย
อ๋อ เตี้ยๆ เตี้ยๆหน่อยราคาถูกหน่อย
เตี้ยๆหน่อย ใช่เสร็จแล้วก็ทำเป็นทำเป็นร่อง
อ๋อ ครับผม
ทำเป็นร่องนะมาปลูก
ครับ
นะฮะ
ครับ
ราคาก็จะถูกลง
อืม
นะฮะนี่คืออีกแบบหนึ่งยังมีแบบหนึ่งหกปีเหมือนกัน
ครับ
แต่รักไก่หน่อย
รักยังไงครับ
คือแทนที่ว่าจะอยู่ในอยู่ในโรงเพาะชำสามสองปี
ครับ
เขาอยู่ในโรงเพาะชำสักสามปี เลี้ยงให้มันโตขึ้น
อ๋อ
แล้วก็ย้ายออกไปปลูกในแปลง
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้คือ ลักไก่แบบสุดๆหน่อย
อือฮึ
นะครับไอ้ถ้ากลมอย่างนี้มันโตโตตัวสวย แต่ว่าคุณภาพในทางยาน้อยน้อยมากนะฮะ
ครับ อืม
เราจะไม่ค่อยใช้กันนะฮะแต่ว่า
ครับ
ด้วยราคาถูกนะฮะก็มีร้านใช้เยอะเหมือนกันถ้าแต่ว่าทั่วๆไปยังใช้ได้แต่ถ้าจะว่าเรา
ครับ ครับ
จากการรักษาแบบ หยวนชี่จริงๆอาจจะไม่พอ
ครับ
นะฮะ
เอาละครับ มาถึงคำถามที่ทุกคนอยากจะถามแน่ๆ แล้ว เอ่อ ยาที่มาจากโสมเนี่ย ไปแก้อะไรได้บ้างครับ คุณหมอครับ
<laughs> โสมเนี่ย มีหลายคนยังคิดว่าเป็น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 ยาครบจักรวาล
ยาครอบจักรวาล ยาสารพัดนึก สารพัดประโยชน์ <laughs> นึกอะไรไม่ออก ดื่มโสมไปก่อนอ่า
เอาสมสมไว้ก่อนเออ หลายคนเขาว่ากินสมเสร็จแล้ว เออกำเดาไหลก็เลยไม่กล้ากินนะฮะ
อ๋อ บางคนกินแล้วเลือดกำเดาไหลด้วย
เลือดกำเดาไหลใช่
ครับ แสดงว่า เอ่อ โสมที่โสมที่เราพูดถึงนี่ก็คือโสม
ใช้ผิด
โสมที่เป็นยาร้อน
ตลอด
ครับ
ใช่ ผมเขาเลยเหมาว่าทำไมหมดว่าสมเนี่ยกินไม่ได้
ครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่นะสมเนี่ย สมคนก่อน
ครับ
สมคนเนี่ย แพทย์จีนเขามีคำแรกเลยเขาเรียกว่าต้าปู่เหวียนชี่ นะต้าปู่เหวียนชี่เหวียนชี่ก็คือชี่ที่อยู่ในไต นะเป็นชี่ตัวหนึ่งที่พ่อแม่ให้มาแล้วเราค่อยๆเลี้ยงมันโตขึ้นมา
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นเป็นต้นตอของชี่ทั้งหมด
ครับ
นะครับต้นตอของชี่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นสมคนเนี่ยคือบำรุงชี่ตรงนี้โดยเฉพาะ
อ๋อ โสมคนบำรุงไต
บำรุงชี่ในไต
บำรุงชี่ในไต
ใช่
ครับ
นะฮะเป็นบำรุงต้นตอของชี่เลย
ครับ
นะครับ ฤทธิ์ของมันก็คือสมคนก็คือกลาง
ครับ
ไม่ร้อนไม่เย็น
ครับ
นะฮะไม่ร้อนไม่เย็น ถ้าเจอร่างกายร้อนหน่อย มันจะออกเย็นนิดๆถ้าร่างกายเย็นหน่อยมันจะอ่อนร้อนหน่อย
ครับ อ๋อครับผม
ๆมันปรับตัวมันเองได้
ปรับตัวเอง
ปรับตัวเองมันได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยจนเป็นเป็นยาที่ค่อนข้างจะ
ครับ
คนใช้เยอะ เพราะว่า อาจจะไม่ต้องไปพิธีรีตองมากนัก
โสมคน
สมคน
คนใช้เยอะ
ชนใช้เยอะนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่ตอนหลังนี้เนี่ยเนื่องจากว่าสมคนเนี่ย การทำตลาดเขาเก่งกว่า
ครับ
แพง
อา ครับ
แพงมากนะฮะก็เลยร่างขายยาอย่างอย่างหมอทั่วๆไปก็เลยเริ่มเริ่มคิดหนัก
ครับ
จะใช้ดีไหมนะฮะอันนี้คือคือตัวสมคนมาเพราะฉะนั้นลมสมคนเนี่ยคือเสริมลมปราณได้ดี
อือฮึ ครับ
นะฮะเป็นยาที่เสริมลมปราณได้ดี
ครับ
นะครับนี่คือตัวสมคน ทีนี้ตัว โสมเกาหลี
ครับ
นะฮะเราเมื่อกี้เราบอกแล้วโสมเกาหลีก็คือเอาโสมคนนี้แหละ
ไปสตุ
นะฮะไปสตู
ครับ
ที่เราไปซื้อของเขาซื้อที่เกาหลีเขาชอบจำชอบบอกว่าเนี่ยนะสมหกปีหกปีสมจริงสมหกปีทั้งนั้นแหละ
อ๋อ ก็ ก็ตั้งแต่ปลูกมันก็ หก ปีแล้ว
มันหกปีแล้ว
แล้วบวก บวกกับสตุเสร็จปุ๊บอยู่ในขวดก็ไม่รู้อีก อีกสักเท่าไหร่
ใช่ก็หกปีทั้งนั้นแหละ
ครับผม และโสมเกาหลีพวกนี้มีสรรพคุณยังไงบ้างครับ
มันก็ยังเป็นสรรพคุณของโสมอยู่
แต่แรงกว่าไหมครับ
ร้อนกว่า
ร้อนกว่า
ร้อนกว่านะฮะร้อนกว่า คือ การใช้แตกต่างกันตรงนี้
ครับ
ก็คือว่า เออมันเป็นโสมที่มีความร้อนค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะใช้สำหรับอะไร ใช้สำหรับ เอ่อคนที่มีลมปราณพร่อง
ครับ
แล้วก็มีขี้หนาว
อืมครับ
ถูกไหมฮะเพราะจริงๆแล้วลมปราณมันก็คือหยาง
ครับ
แล้วก็คือหยาง ถ้าหยาง ลมปราณพร่องหยางก็จะพร่องเพราะฉะนั้นมันจะขี้หนาวได้ง่าย
คือคนที่ขี้หนาวเนี่ยน่าจะกินโสมเกาหลีเพราะว่าโสมเกาหลีจะเป็นยาที่ร้อน
โสมเกาหลี ยาที่ร้อนแล้วก็เป็นนี่ ฟู่จือเนี่ยเป็นยาบำรุงหยางที่สำคัญตัวหนึ่งเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
โสมเกาหลีเนี่ยก็จะใช้กับกลุ่มผู้สูงอายุ
ครับ
พวกที่ขี้หนาวง่าย
ครับ
พวกที่อ่อนเพลียง่าย
แล้วถ้าเครียดนะครับ
เครียดไม่ได้
เครียดต้องไปยาไหนครับ
อ่าถ้าเครียดจะต้องไปเกาหลีไอ้สมอเมริกาแหละ
โสมอเมริกา
ครับ
เพราะว่าโสมอเมริกานั้นเป็นยาเย็น
ยาเย็นเพราะคำว่าเครียดเครียดก็เครียดก็คือ เอ่อมันก็จะลงกระเพาะมันก็จะลง
ครับ
เอ่อตับ
ครับ
ใช่ไหมฮะพอเครียดมากๆก็จะกระเพาะจะเบื่ออาหารเครียดมากๆมันจะลงตับ
อ๋อ ครับ ครับ
ตับก็จะควบคุมอารมณ์ตับควบคุมอารมณ์เพราะตับ มีปัญหาก็จะทำให้ร้อนมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเครียดมากๆร่างกายก็จะร้อน
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปกินโสมเกาหลีมันยิ่งร้อนกันใหญ่เลย
ยิ่งร้อนกันเลย
ก็ควรจะกินโสมอเมริกาเพราะมันจะเป็นยาเย็น
สมอเมริกา ใช่
โอ้โห คุณผู้ชมครับ
ทีนี้
<laughs> ความรู้ใหม่จริงๆคุณหมอ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเวลาเกิดอะไรขึ้น ความคิดเดิมๆจากของคุณผู้ชมที่คิดว่าโสมคือยาสารพัดประโยชน์
ครับ
เก็บไว้ก่อนเลย
ครับ
เก็บไว้ก่อนเลย ตอนนี้อย่างน้อยๆเนี่ยนึกถึงสามอย่างไว้ก่อน
ใช่
โสมอเมริกา โสมจีน โสมเกาหลี
เกาหลี
นะครับ โสมทางอเมริกาก็จะเป็นยาเย็นกลางๆหน่อยก็จะเป็นของจีน
ครับ
ถ้าเกิดร้อนแรงนะครับก็จะไปทางของเกาหลี
ใช่ เกาหลี
ทีนี้เอาละสิ สมรรถภาพทางเพศ ถ้างั้นจะไปยังไง อยู่เย็นๆเฉยๆก็ไม่ได้มีลูกแน่นอน <laughs> นะ ควรจะไปทางไหนครับ
นะฮะ เราพูดถึงเรื่องสงครามเกาหลีไอ้สมอเมริกาอีกนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับเมื่อกี้เราบอกพูดถึงว่าโสมอเมริกาว่าเป็นยาเย็นนะฮะจริงๆโสมอเมริกา
ครับ
เราพูดถึงโสม แต่ฤทธิ์ของโสมอเมริกาเนี่ยต่างกับ โสมคน
ครับ
นะต่างกับโสมคน ฤทธิ์ของโสมอเมริกาเนี่ย เขาบำรุงลมปราณได้ไม่ดี
ครับ
นะลมปราณบำรุงได้ไหมได้
อืม
แต่ไม่เก่ง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันมันเย็นมันก็เป็นยาอิน อินเนี่ย ก็จะบำรุงเลือดได้
ครับ
เพราะฉะนั้นโสมอเมริกาเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าเรามาเทียบการบำรุงลมปราณนี่จะสู้ สู้โสมคนโสมเกาหลีไม่ได้แต่ขณะเดียวกันเขาบำรุงเลือดได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะ บำรุงลมปราณก็ได้บำรุงเลือดก็ได้
ครับ
แต่ว่ามันไม่เก่งสักอย่าง
อืม ครับ
นี่คือสงครามอเมริกา
คือพวก ครับ
นะฮะที่มาพูดถึงเรื่องถ้า เรามาพูดถึงเรื่องมีบุตรยาก
ครับ
นะฮะ ผมเคยตามอาจารย์ท่านหนึ่ง
แล้วจริงๆมันต้องใช้โสมไหมเนี่ยอาจารย์
ไม่จำเป็น
<laughs>
ไม่จำเป็น
ครับ
นะฮะไม่จำเป็น ผมเคยตามอาจารย์ท่านหนึ่ง อาจารย์ท่านใช้ กลุ่มยาที่ คลายเครียด
ครับ
ในการรักษามีบุตรยาก
ครับ
กลุ่มยาคลายเครียดกลุ่มตำรับยาคลายเครียด
ครับ
ผมไปล่ออาตามมาให้อาจารย์อยู่ประมาณสัก สี่ห้าวัน ก็ชักชักงงเหมือนกัน นะฮะก็เลยวันนั้นคนไข้หมดละ ผมมาถามอาจารย์อาจารย์ครับ เอ่อตำรับยาพวกนี้เนี่ยนะ ใน คัมภีร์ก็ไม่เคยเจอ ว่าสามารถรักษามีบุตรยากได้
ครับ
นะใน ผลการวิจัยก็ไม่เคยเจอ
ครับ
แล้วอาจารย์ทำมาใช้แล้วได้ผล
อืม
อาจารย์ก็เลยถามผมย้อนกลับไปถามว่าแล้วคนไข้เราเนี่ยกลุ่มไหน
ครับ
คนไข้กลุ่มไหน ผมว่าก็สี่ยี่สิบสามสิบเพราะคนจีนคนจีนนี่ถ้ายี่สิบกว่า ถ้าเกินสามสิบไม่มีลูกนี่เป็นเรื่องใหญ่ละ
ครับ
นะ มายี่สิบกว่าสามสิบเขาบอกไม่ใช่อาชีพอาชีพล่ะ อ๋อกลุ่ม ปกขาว
พวก เอ่อทำงานออฟฟิศ
นั่งออฟฟิศ ก็บอกนั่นแหละ กรรมกรมีมาไหม
เออ
ไม่มี
เออ เนาะ
ใช่
แสดงว่ากอบเกิดมาจากความ น่าจะเกิดมาจากความเครียดนะ
ความเครียด
เออ
นะฮะ
ครับ
ความเครียดเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทุกวันนี้เราจะไปตามโบราณไม่ได้เราต้อง ตามที่ของเรา
ครับ
ถูกไหมฮะคนก็ต้องดูว่าตรงนี้มันปัญหามาเกิดอะไรว่าต้นปัญหามันเกิดจากเครียดใช่ไหม
ครับ
คุณก็คลายเครียดสิ
แล้ววิธีการคลายเครียดมีวิธีไหนบ้างครับ
แล้วมันก็จบ
ถ้าเป็น
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
ใช่อันดับแรกเลยออกกำลังกาย
ไม่มีวิธีกระตุ้นอย่างอื่นเลยครับ กระตุ้น กระตุ้นด้วย ยาได้ไหมฝังเข็มได้ไหม
ได้ครับ
ก็คือการทีนี้ก็คือใช้ศาสตร์โดยองค์รวมแล้วทีนี้เข้ามาช่วย
ใช่ คือจริงๆแล้วคนไข้ที่ถ้าหากว่ามีเรื่องมีบุตรยากมาเนี่ย นะฮะอันดับแรกผมจะบอกให้เขากลับไปก่อน
อุตส่าห์มาแล้วให้กลับอีก
ไปกลับอีก
ให้ <laughs> ไปทำอะไรครับ
ให้ไปออกกำลังกายก่อน
ออกกำลังกาย
สามเดือน
สามเดือนได้เหรอ
ครับ
โอ้โห
นะทำไมผมไม่ให้ออกกำลังกาย
ครับ
การมีบุตรไม่ยาก
ครับ
นะฮะการจะมีบุตรไม่ใช่เรื่องยาก นะครับทุกวันนี้นี่ สภาพร่างกายที่แบบว่าข้างใน ไม่สมดุลไม่สมบูรณ์
ครับ
หาน้อย แต่สมมาจากเกิดจากความเครียด
ความเครียดตัวเดียวคำคำนี้อธิบายได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะ อันที่อันที่สองคืออะไร การที่เรา มีบุตร คนคนหนึ่ง
ครับ
เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่มาก นะฮะคนอย่างเลอะผู้ชายยังคอยช่วยหน่อย
ครับ
นะ จบแล้วจบเลย
อะฮะ
แต่ผู้หญิงต้องอุ้มท้องไว้เก้าเดือนนะ
ครับ
ใช่ไหมเลี้ยงมันต้องเลี้ยงดูมันอีก
<chuckles>
อย่างน้อยก็คือสามขวบที่ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน
ครับ
อยู่กับเราตลอด
ครับ
ถึงตรงนั้นนะนะคนไม่มีเวลาออกกำลังกาย
อ๋อ
ถูกไหม
ครับ
แล้วถ้าหากว่าคนไม่มีร่างกายเพียงพอไปรับมือตรงนี้ จะไหวไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นี่คือข้อที่สองที่ผมคิดไว้
เส้นผมบังภูเขาจริงๆ
ใช่
เราไปแก้ปัญหากันที่ปลาย
เราจะแก้ปัญหาที่ไป
ครับ
และข้อที่สาม แพทย์จีนเราบอกว่า ร่างกายคนเรา ร่างกายคนเรานะ
ครับ
เอ่อเรารับจากพ่อแม่มา
ครับ
นะครั้งแรกเรา เอ่อเรารับจากที่จากพ่อแม่แล้วก็สร้างออกมาเป็นตัว
ครับ
นะฮะ สร้างออกมาเป็นตัว ซึ่งที่กองนี้ นะ
ครับ
มันใหญ่หรือเล็ก
อืม
อยู่ที่พ่อแม่ด้วย
อืม
ถ้าพ่อแม่ให้เมล็ดพันธุ์มาดี
ครับ
นะฮะเรามาปลูก ถึงแม้ตอนหลังมีปัญหา แรงบ้าง
ครับ อืม
ท่วมบ้าง มันก็ยังเจริญเติบโตได้ดี
ครับ
แต่ถ้าพ่อแม่เขาให้มาน้อย
อืม
ให้มานิดเดียว
ครับ
พ่อแม่เขาอยากให้เยอะแต่ว่าพ่อแม่มันไม่แข็งแรงอ่ะมันเยอะไม่ได้อ่ะ
อา ครับ
ถูกไหม มันก็เลย เมล็ดพันธุ์มาเหี่ยวเขาจะมาให้ปุ๋ยให้น้ำ
อืม ครับ
มันก็ไม่ค่อยดี
คุณหมอกำลังจะบอกว่าลูกที่จะแข็งแรง ลูกที่จะมีสุขภาพดี ต้องได้มาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ใช่
ในขณะที่ เอ่อ กำลังมี เอ่อ ผสมพันธุ์อะ ผสมแล้วก็มี
ใช่
มีอสุจิไข่ก็ต้องสมบูรณ์
สมบูรณ์
ตัวคุณพ่อคุณแม่ต้องสมบูรณ์
ต้องสมบูรณ์ถูกเพราะฉะนั้น
ครับ
เออถ้าพ่อแม่สมบูรณ์
ครับ
นะถ้าพ่อแม่สมบูรณ์ถ้าสมเอ่อ ลูก ก็จะได้โตได้เต็มที่
ครับ
ใช่ไหมเขาการที่เรามีลูกไม่ใช่ว่ามีลูกอย่างเดียว
อืม
เราก็อย่าโชว์ ถูกไหมให้เวลาลูกสอบเข้า
ครับ
เฮ้ยลูกกูได้ที่หนึ่ง
อา ครับผม
ถูกไหม
ครับ
เอออย่างนี้สิถูกไหม
ครับ
มันเราก็เลยตรงนี้แต่ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราอยู่ๆก็ทำได้
ครับ
ถูกไหมฮะเราต้องเตรียมตัวร่างกายเราก่อน
ครับ แต่บางท่านสิครับคุณหมอบอกว่าก็เตรียมมานานแล้ว แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จขณะเดียวกันก็อายุก็มากแล้ว ถ้าคุณหมอจะบอกว่าให้กลับไปออกกำลังกายอีก สาม เดือน โอ้โห ตัวเลขมันมันก็วิ่งแล้วนะ ตัวเลขของอายุเนี่ย
ครับ
ไม่มีวิธีลัดกว่านั้นเหรอครับโสมอะไรหรือวิธีอื่นๆเนี่ยช่วยได้ไหมครับ
มี ได้ครับ
ครับ
ได้ครับนะฮะ ยาจีนในการรักษาเรื่อง ยาจีนหรือว่าศาสตร์แพทย์จีนเนี่ยในการรักษาเรื่องมีบุตรยาก
ครับ
ในการรักษาเรื่องพนุนคาน
ครับ
นี่ถือว่าสุดยอดเลย
อืม
นะฮะเพราะว่าคนจีนเราถือว่าอะไรเราถือว่า
ครับ
เขาเรียกว่า คนจีนเราจะเรื่อง
ครับ
กตัญญูเป็นหลัก
อืม
ถูกไหมฮะเขาบอกว่ากตัญญู มีสามอย่าง
ครับ
นะฮะ อันไหนมากที่สุดการไม่มี ลูกมาสืบสกุล เป็นการที่อกตัญญูสูงสุด
โอ้ อกตัญญู มีสามอย่างของของ
สามสุดชนิดสามชนิด
สามชนิดของจีน แต่การไม่มีบุตรถือว่าเป็นการอกตัญญูที่สุด
ครับ สุดที่สุดเลย
โอ้โอ้โอ้
เพราะฉะนั้นเวลา ครอบครัวไหนถ้าแต่งงานแล้วไม่มีลูกเป็นเรื่องใหญ่
ครับ พบ
เป็นเรื่องใหญ่ที่สุด
หา หาผู้สืบสกุลไม่ได้เออขายหน้าจริงๆ
ไม่ได้ ใช่ฮะ ใช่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 เพราะฉะนั้น
ครับ
แพทย์จีน ก็เลยรับศึกหนัก ถ้าคนไหนที่ไม่มีไม่มีไม่มีเกิดมีบุตรยากขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
แพทย์จีนจะต้องรับศึกหนักเพราะฉะนั้นจะชายจะสะสมประสบการณ์ตรงนี้มาหลายหลายร้อยหลายพันปี
หาวิธีให้ได้ ครับ ครับ
นะฮะค่อนข้างจะมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะตรงนี้
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับ เราเห็นแล้วนะครับว่าโสมนั้นมีหลายประเภทและโสมแต่ละประเภทนั้นก็รักษา ได้ไม่เหมือนกันด้วย เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งกลับมา เราจะมาดูกันนะครับว่าปริมาณการที่จะใช้โสมนั้นเขาใช้กันมากน้อยอย่างไรสักครู่เดียวครับ